สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมมอง Cryptocurrency ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัว BTC กันก่อนนะครับ ในตัว กราฟสีนะครับ ก็ผมจะใช้เป็นกราฟ รายสัปดาห์หรือ week นะครับ เส้น ยี่สิบห้า คือเส้นสีส้มนะครับ อันนี้ แล้วก็เส้นตัวสีฟ้าก็คือเส้น ห้าสิบ สีเหลืองคือเส้น หนึ่งร้อย แล้วก็สีม่วงคือเส้น สองร้อย อันนี้นะครับ ถ้าใครดู เรามาเริ่มที่ BTC ก่อน BTC ก็คือหลังจากที่มีการขยับตัวขึ้นนะครับ อย่างต่อเนื่องในหลายสัปดาห์นะครับ เราก็เห็นว่าช่วงสัปดาห์ ที่ผ่านมานี้ครับ ก็คือสัปดาห์เนี่ยวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์วันนี้ครับ คือก็จะเห็นการปรับตัวลงก็คือแท่งแดงยาวนะครับ ก็เป็นเหตุเขาเรียกว่าให้เชื่อเขาเรียกว่าเป็นไปได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าตัวไส้เทียนเนี่ยมันหลุดเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์ แต่ว่าตัวแท่งเนี่ยมันก็ยังยืนอยู่ได้เหนือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์หรือราวๆประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ด้านขวามือผมนี่นะครับ สี่หมื่นสี่พัน เนาะที่เมาส์ขยับอยู่นะครับ แล้วเราควรทำยังไงต่อดีนะครับอ่าอันนี้เขาเรียกว่าอาจจะมีการปรับพักฐานก็ได้นะครับ ก็คือตราบใดก็ตามที่ตัวแท่งเทียนเนี่ยยังยืนอยู่เหนือเส้นตรงนี้ก็คือมีความน่าสนใจนะครับ เพราะงั้นผมให้เป็นแนวรับสองอ่าสามแนวแล้วกันเผื่อไว้ แนวแรกเนี่ยก็คือเส้นเห็นไหมครับ เส้นค่าเฉลี่ยสีสีฟ้านะครับ คือ ห้าสิบ สัปดาห์เนาะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน โดยประมาณนะครับ เอาเลขกลมๆ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนของประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ สรุปก็คือโทษโทษสามหมื่นเจ็ดพันนะ อันนี้นะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน เส้นสีฟ้าคือ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อันนี้คือรับลึกๆนะครับ เส้นที่สองคือ สี่หมื่นหนึ่งพัน ก็คือเส้นนี้นะครับ ที่มันเคยอยู่ใน sideway นะครับ ส่วนเส้นที่สามก็คือเส้นนี้ ก็คืออยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าพัน โดยประมาณนะครับ เป็นแนวรับของ BTC ส่วนแนวต้านก็คือแนวตรงนี้นะครับ ที่ผมตีไว้คือ สี่หมื่นแปดพัน แล้วก็ อ่า ห้าหมื่นหกพัน นะครับ ก็ต้องผ่าน ห้าหมื่นหกพัน ก่อนจนถึงจะไป ตรงไฮที่เคยทำไว้ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน หกหมื่นห้าพัน นะครับ ต่อมาก็เป็น ethereum นะครับ ethereum เนี่ยก็ อ่าเราจะเห็นว่ามันขึ้นไปเขาเรียกว่าเทียบเทียบเคียงกับตัวแท่งเทียนเหมือนของเก่าได้แบบเขาเรียกว่าเหนือกว่าหน่อยด้วยซ้ำนะครับ ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็โดนแรงเทขายออกมานะครับ ซึ่งพอเราตีเส้นเนี่ยเป็นเส้นขนานสองเส้นเนี่ยก็พบว่ามันเหมือนกับวิ่งอยู่ใน sideway ระหว่างเส้นล่างกับเส้นบนนี้นะครับ โดยที่เส้นบนก็จะประมาณ สามพันเก้าร้อย สี่พัน นะครับ ยู เอส ดี เส้นล่างก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน ยู เอส ดี นะครับ ก็ให้เป็นตัวเลขคร่าวๆ เพราะงั้นใครสนใจเนาะสำหรับ ethereum นะครับ ไม้แรกก็คือ สามพัน ครับแนวรับ ไม้ที่สองอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย นะครับ คิดว่าถ้าถ้าไม่เสียโมเมนตัมเนี่ยไม่ควรจะหลุดที่ สองพัน เพราะสรุปก็คือ สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นตรงช่วงนี้นะครับ สามพันเก้าร้อย สี่พัน แล้วก็อีกจุดนึงก็คือ high ตลอดกาลก็คือประมาณ สี่ สี่พันหกร้อยสี่สิบหก นะครับ สี่หกสี่หก สำหรับตัว ethereum นะครับ ต่อมา Binance นะครับ Binance อาจจะขึ้นไปรอบนี้ไม่ได้สูงเท่ากับตัว High เดิมนะครับ แต่ว่า อ่าอย่างน้อยก็คือมันก็เอาชนะแรงเขาเรียกว่าแนวต้านตรงนี้ไปได้นะครับ แต่สุดท้ายก็คือฮวบนะครับ โดนแรงเทขายออกมา แต่เราจะเห็น pattern เนาะ คือมันจะยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์อยู่ ซึ่งเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าสัปดาห์อยู่ที่ สี่ร้อยห้า นะครับ แล้วก็ผมให้แนวรับตรงเส้นอ่าเส้นดำเนี่ยนะครับอยู่ที่ สามเจ็ดศูนย์ นะครับ อีกตรงหนึ่งก็คือ สามหนึ่งห้า อาจจะมองว่ายากนิดนึง เพราะว่าไอตัวแท่งเทียนหรือไส้เทียนเนี่ยมันไม่เคยไปแตะหรือใกล้เคียงเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ สัปดาห์เลย เพราะฉะนั้นตัว Binance เนี่ยความน่าสนใจถ้าเกิดใครอยากจะเก็บเนี่ยครับผมมองว่าก็โซนตั้งแต่เนี่ยเส้นสีส้ม ยี่สิบห้า สัปดาห์เนาะ สามเจ็ดศูนย์ สามหนึ่งห้า นะครับ หรือแม้แต่ สองเก้าศูนย์ นะ ก็เป็นแนวที่น่าสนใจอ่ะเดี๋ยวเขียนให้หน่อย สองเก้าศูนย์ นะครับ เป็นแนวที่สนใจในการเข้าไปรับนะครับ ส่วนแนวต้านนะครับก็ตามนี้เลยครับ สี่แปดศูนย์ เนาะ แล้วก็ ห้าเก้าห้า หกร้อย โดยประมาณนะครับ อาจจะยากที่จะไปถึงภายในสัปดาห์หน้าถึง เจ็ดร้อยสี่ นะครับ แต่คิดว่าถ้าเขาเรียกว่าแรงส่งดีแรงขายดีแรงซื้อดี แรงซื้อกลับเข้ามาเยอะเนี่ย สี่แปดศูนย์ พอเป็นไปได้หรือแม้แต่ ห้าเก้าห้า นะครับ ต่อมาเป็น Ripple นะครับ Ripple ก็อ่าเหมือนจะไซด์เวย์นะ ระหว่าง หนึ่ง กับ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ อ่า แล้วก็ตัวไส้เทียนเนี่ยลงไปลึกต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด แต่ว่าสุดท้ายก็มีแรงซื้อกลับ เพราะงั้นแนวรับผมให้เป็นแนวลึกๆเลย ศูนย์จุดเจ็ดแปด คือแนวลึกมากนะครับ แนวต่อมาคือ ศูนย์จุดเก้าแปด แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อันนี้คือเป็นแนวที่น่ารับ แนวต้านคือ หนึ่งจุดสามห้า กับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว cardano cardano นี่ outperform นะครับ ในบรรดาที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เหรียญตอนนี้คือ cardano outperform แล้ว เพราะว่ามันทะลุ high เดิมนะครับ high เดิมอยู่ที่ สองจุดสี่หก เหรียญนะครับ ก็ทะลุขึ้นไปนะครับ ทะลุไปจนถึง สามจุดศูนย์เก้า เหรียญนะครับ ก่อนที่จะโดนตบลงมานะครับ แล้วก็ตบลงมาแบบยาวมากๆนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็คือมีแรงซื้อกลับทำให้ราคาปัจจุบันเนี่ยที่พูดขณะพูดในคลิปนี้อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าเก้า สองจุดหก โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่า outperform จริงๆ เพราะงั้นใครสนใจเหรียญ cardano นะครับ ก็มองเป็นแนวรับดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือถ้ารับไม่ลึกมากก็ สองจุดสี่หก แนวต่อมาคือ สองจุดสามศูนย์ นะครับ เส้นนี้นะ แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าสี่ หรือ สองจุดศูนย์ ถ้วนโดยประมาณนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขเห็นไหม พอผมเอาเมาส์ไปวางเนาะ อันนี้ก็ประมาณสอง สอง พอดี เพราะงั้นใครอยากรับลึกๆก็ประมาณ สอง แต่คิดว่าไม่น่าลึกถึงขนาดที่ หนึ่งจุดหก ยกเว้นว่าเหรียญทุกเหรียญเสียทรงทั้งหมด หนึ่งจุดหกหก อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับตัว cardano นะ ต่อมาก็มาที่ Solana อ่า Solana นะครับ เพิ่มให้อีกนิดนึง คือ Solana เนี่ยมันค่อนข้างจะขึ้นไปแบบฮวบเลยนะครับ ก็ อาร์ เอส ไอ ถ้าใครดูเป็น อาร์ เอส ไอ ก็จะ เก้าสิบ ซึ่งเยอะมาก ผมไม่แนะนำให้รับนะ เหมาะการขายเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่เหมาะการเข้าไปซื้อแล้ว ทีนี้คำถามคือว่าแล้วมันจะไปถึงเมื่อไหร่ได้นะครับ แบบถึงเท่าไหร่เนาะ ผมลองตีฟิโบนัชชีให้ดูแล้วกันนะครับ ฟิโบนัชชีเอาตรงจุดนี้เป็นจุดหนึ่งหรือหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้เป็นจุดศูนย์ก็คือจุด low สุดนะครับ ในรอบนี้นะครับ ก็ปรากฏว่า อ่า Solana อ่า Solana เนี่ยก็คือสามารถขึ้นไปได้ถึงตัว สามจุดหกหนึ่งแปด เคยถึงนะ แล้วก็ถึงอ่าสูงกว่านั้นด้วยนะครับ แล้วก็โดนตบลงมานะครับ ซึ่งถ้ามองอย่างนี้แนวรับถัดไป ไม่ใช่แนวถัดไป แนวรับที่คิดว่าเป็นไปได้น่าจะเป็น หนึ่งห้าสอง นะครับ เส้นนี้นะ ถ้าหลุดก็จะไป เก้าสิบสี่ นะครับ ถ้าหลุดอีกก็จะไปเป็น ห้าสิบแปด อันนี้ต้องดูโมเมนตัมดีๆ แต่ว่าเราจะเห็นฝั่ง volume ของตรงนี้นะครับ ว่ามันเยอะมากจริงๆ ช่วงนี้นะครับ volume เห็นไหม ช่วงนี้ก็ volume ว่าเยอะแล้ว แต่ช่วงนี้คือ volume เยอะกว่ามากๆนะครับ ก็ตอนนี้กลายเป็น Market Cap ที่อันดับ ภายใน หนึ่งในสิบ ไปแล้วนะครับสำหรับ Solana สำหรับตัว Cryptocurrency Market Cap นะครับ แนวทางก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนถ้าเกิดใครอยากมีของแล้วอยากจะขายเพิ่มก็ไปลุ้นที่แนวต้านเดิมครับ สองหนึ่งศูนย์ ว่า มันผ่านไหมไม่ผ่านก็ขายตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าใครบอกว่าเออมันเสียทรงหลุดจะขายที่ หนึ่งห้าสอง ก็แล้วแต่นะแล้วแต่พิจารณา ต่อมา litecoin นะครับหรือ LTC ก็เป็นเหรียญที่ไม่ค่อย outperform เท่าไหร่นะครับ เหมือนว่ามันจะขึ้นมายืนเหนือเส้นตรงเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์ได้เมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยมันยืนไม่ไหวนะครับ โดนเทขายลงมา ซึ่ง ถ้าเราดูจริงๆเนี่ยไอตัวไส้เนี่ยรวมแท่งเนี่ยมันจะเหมือนกับแท่งเขียวก่อนอันนี้เป๊ะเลยนะครับ ดีไม่ดีลึกกว่าด้วย เพราะงั้น เนื่องจาก LTC อาจจะ story ไม่น่าสนใจหรือว่าอาจจะไม่มีอะไรให้เล่น volume ไม่ได้แบบไม่ได้เหมือน Solana แบบตะกี้นะครับเห็นไหมอันนี้คือ volume เยอะกว่า อันนี้ volume น้อยกว่าเยอะนะครับเห็นไหม แบบนี้เราอาจจะพิจารณาว่าก็เล่นด้วยความระมัดระวัง แบบนี้ถ้าจะเก็บนะสู้เก็บ ต่ำๆไปเลยนะครับ ตรงเส้นสีฟ้าคือ หนึ่งห้าเจ็ด นะครับหรือ หนึ่งสองศูนย์ ก็คือสรุปว่า หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งสองศูนย์ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ LTC น่าเก็บมากกว่าในในมองมุมมองแบบนี้นะครับ คือคนไม่ค่อยยอมอยากจะซื้อของแพงเท่าไหร่นะครับ ต่อมา Dogecoin นะครับ Dogecoin ยู เอส ดี นะก็ ไม่สามารถเขาเรียกว่าไม่สามารถมีแรงขึ้นไปถึงแม้แต่ แนวต้าน ศูนย์จุดสามสี่ ตรงนี้ได้นะครับ กลับกันดันหลุดเส้น ยี่สิบห้า สัปดาห์แล้วเรียบร้อยด้วยซ้ำนะครับ โดยที่เป็นเหรียญที่เคย outperform มากๆนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ outperform แล้วนะครับ หลุดออกมาเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์ ซึ่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าใครยังคิดว่าสนใจอยู่นะครับ ผมลองตีแนวรับประมาณหนึ่งให้แล้วกันนะครับ แนวรับอีกแนวหนึ่งน่าจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ที่คิดว่าพอรับไหว ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ สำหรับตัว Dogecoin นะครับที่น่าสนใจ แต่ถ้าหลุดก็จะไปเจอที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสาม ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เป็นเส้นค่าเฉลี่ยตรงบริเวณ ห้าสิบ สัปดาห์นะครับ นี่ผมใส่เป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้า ให้แล้วกัน ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนาะเป็น คร่าวๆนะครับ คิดว่าเนี่ยก็โซนนี้แหละ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดหนึ่งห้า วนวนประมาณนี้ครับ ไม่น่าหลุดกว่านี้ ส่วนถ้าใครจะขายก็ ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ หรือถ้าเกิดมันขึ้นไปอีกก็จะเป็น ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ แต่ผมว่าเอา หนึ่ง เอา ศูนย์จุดสามสี่ ให้ให้รอดก่อนนะ โดยโดยภาพรวม cryptocurrency ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใคร สนใจเหรียญไหนก็ลองใช้ข้อมูลนี้ประกอบการพิจารณาแล้วกันนะครับสำหรับการใช้แนวรับแนวต้านทั่วๆไปนะครับ ก่อนจากกันนะครับผมขอฝากตัวคอร์สคัมภีร์หนีดอยนะครับผมทำไว้เป็น ยี่สิบ ชั่วโมง แปด หัวข้อใหญ่ ถ้าสำหรับ crypto ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นหัวข้อ สี่ นะครับก็คือดูเรื่องของกราฟเทคนิคนะครับก็คือเราจะมาใช้กราฟเทคนิคกันที่ผมพูดในคลิปนี้ส่วนใหญ่เป็นแนวรับแนวต้านใช่ไหมครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ แต่จริงๆแล้วการใช้ลักษณะของตัวกราฟเทคนิคเนี่ยมีหลายอย่างมากๆนะครับแล้วแต่คนถนัดแบบไหนนะครับ ก็ทั้งหมดจะเป็น สี่ ชั่วโมงนะครับเลือกเรียนได้นะครับในแต่ละหัวข้อเช่นสนใจกราฟก็เป็น สี่ ชั่วโมงสนใจ Money Management ก็เป็น หนึ่ง ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่ส่วนราคาเพียง สองร้อย บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับใครสนใจก็ติดต่อยิง คิว อาร์ Code มาหรือทักไลน์ตามแถบสีสีเหลืองได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะครับขอให้ทุกคนลงทุน โชคดีมีกำไรทุกคนสวัสดีครับ